กับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาถ่ายอยู่ในป่านะครับ อยู่ท้ายๆบ้านนะครับ เพราะว่าผมจะพาพี่น้องทุกท่านมาพบกับสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ ที่เกิดอยู่ตามป่านะครับ บางทีไปเจออยู่ข้างถนนก็มีนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ แต่ก่อนจะไปดูต้นนะครับ หรือดูเถาของเขานะครับ ขอฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ ช่องเล็กๆของป่าเขียวนะครับ เป็นช่องใหม่นะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป่าเขียวในการถ่ายคลิปต่อไปด้วยนะครับ ผมจะกราบขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างมากนะครับ ฟังเสียงนกเสียงกาไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เวลาใกล้จะถึง 6 โมงเย็นแล้วนะครับ ผมก็เลยได้มาถ่ายนะครับ ถ่ายให้พี่น้องได้ดูนะครับ ผมก็มันจะมีทางไปอยู่นะครับ แต่ยุงเยอะครับพี่น้อง เข้าป่าตอนค่ำ มีเสียงนกเสียงกานะครับ บางทีภาพไม่ชัดนะครับ ก็ขอกราบประทานอภัยพี่น้องด้วยนะครับ เพราะว่าผมใช้กล้องโทรศัพท์นะครับ บางยี่ห้อก็ใสแจ๋วเลยนะครับ ลูกเล่นเยอะ แต่ของผมมันลูกเล่นไม่ค่อยเยอะนะครับ มีก็มีเถาเล็กๆนะครับ มีก็มีอยู่ครับ แต่เป็นเถาเล็กๆ ผมก็เลยไม่อยากถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ อยากถ่ายเถาใหญ่ๆนะครับ มีแต่สมุนไพรทั้งหมดเลยนะครับ ตามป่าตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมบางทีผมมาเก็บ ผมก็มาเก็บแถวนี้นะครับ ห่างจากบ้านไม่ไกลนะครับ เห็นต้นไม้อะไรแปลกๆเยอะนะครับ ถ้าเราดูดีๆนะครับ เพราะว่าไอ้นี่จะเป็นไอ้นั่นนะครับ พี่น้องนี่นะครับ อันนี้เป็นต้นกำลังช้างสารนะครับ แบบเป็นต้นนะครับ เคยลงคลิปไปแล้วนะครับ พี่น้อง แต่เป็นต้นเล็กนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ได้ถ่ายต้นกำลังช้างสารนะครับ ผมจะมาถ่ายแล้วก็มาบรรยายให้พี่น้องทุกท่านได้รับรู้กันทั่วหน้านะครับ เผื่อวันหนึ่งวันใดนะครับ เราอยู่ห่างไกลโรงพยาบาลนะครับ หรือว่าอยู่ในที่ชุมชนมันไกลนะครับ จากหมู่บ้านนะครับ จากตำบลอะไรก็แล้วแต่นะครับ เวลาจำเป็นมานะครับ สมุนไพรเลยนะครับ จะเป็นตัวช่วยนะครับ พี่น้องทุกท่านอย่างดีเลยนะครับ อ๋อ มีหนองน้ำด้วยนะครับ พี่น้อง มีหนองน้ำด้วย อยู่ข้างหน้านี่เองครับพี่น้องสมุนไพร เพราะว่าผม แต่ก่อนผมเคยเข้ามาผมว่าผมเห็นอยู่นะครับ เป็นสมุนไพรที่ ค่อนข้างที่จะ มีเยอะอยู่นะครับพอมีอยู่ นี่นะครับใช่เถาของเขาหมดเลยนะครับ บางทีเรา เป็นทางเลือกของคนที่ จะเลือกใช้เลือกสอยนะครับสมุนไพรนะครับ ผมเจอแล้วนะครับเป็นเถาใหญ่อยู่นะครับ นี่นะครับเจอแล้วครับ ผมจะให้พี่น้องดูใบด้วยนะครับ ถ้าพี่น้องได้เห็นแล้วโอ้เถาอันนี้นี่เองอยู่ที่บ้านเยอะนะครับ นะครับ นี่นะครับ ผมต้องพยายามทำให้ชัดมากๆเลยนะครับภาพนี้เพราะว่ามี FC นะครับ บอกว่าถ่ายรูปไม่ชัดหรือว่ามันยังไงหรือเป็นเพราะเน็ตหรือเปล่าของผมส่งไปไม่ดีหรือการรับชมมัน เน็ตมันส่งไม่เต็มที่หรือเปล่านะครับผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับพี่น้อง <coughs> ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันครับพี่น้อง บางทีมันจะไม่มีในตำรานะครับ และบางชนิดนะครับ จะไม่ได้เข้างานวิจัยนะครับ ผมจะถ่ายให้ดูชัดๆพยายามให้ชัดๆนะครับแต่ตอนนี้มันเย็นนะครับนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดกันหรือเปล่าครับพี่น้องที่มารับชมคลิปของผมนะครับ มารู้กันเลยนะครับพี่น้องเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะบอกนะครับ นี่เป็น ใบของนะครับ โมกเครือนะครับเขาเรียกว่าโมกเครือนะครับ ภาษากลางเลยแหละครับเรียกว่าโมกเครือนะครับแต่ภาษาอีสานเรียกว่าเครือไส้ตันนะครับ หรือเครือหมักไส้ตันนะครับ เครือไส้ตันนะครับเขาเอิ่น นะครับนี่ครับ เป็นเครือไส้ตันนะครับ บางทีนะครับเวลายอดของเขาเนี่ยออกมาอ่อนๆนะครับคนแก่คนเฒ่าโบราณเคยเล่าให้ผมฟังว่า แต่ก่อนนะครับเข้าป่าเข้าดงนะครับ ไม่มีหม้อนะครับ ไปได้นะครับพากันไปทำมาหากินนะครับสมัยแต่ก่อนมันสัตว์ป่ามันยังเยอะนะครับ ไปแล้วไปได้เต่านะครับไปได้เต่า ได้นกบ้างได้อะไรสัตว์ที่กินได้ครับทุกท่าน แล้วก็เอา ทำกระดองเต่านะครับเอาดองของเต่านะครับมาทำเป็นแทนหม้อนะครับ แล้วก็เก็บเอายอดของ เนี่ยครับโมกเครือหรือเครือไส้ตันนะครับยอดอ่อน ไปแกงอ่อมใส่นะครับนี่คือคนแก่โบราณเคยเล่าให้ผมฟังว่า เป็นทั้งยาเป็นทั้งสมุนไพรเป็นทั้งทุกอย่างครับเป็นทั้งผักด้วยนะครับ นี่นะครับคือเถาของเขานะครับ นี่ครับหลายปีแล้วนะครับเนี่ยเผื่อจะได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับนี่เป็นใบนะครับใบของโมกเครือนะครับโอ้โห ผมจะลองเปิดแฟลชดูก่อนนะครับ นี่เป็นใบของโมกเครือนะครับนี่นะครับ ผมจะทำเฉยๆอยู่ครับพยายามจะทำกล้องให้เฉยๆอยู่นะครับ อันนี้หลังใบนะครับ หลังใบ นะครับแล้วดูพื้นใบนะครับทีนี้ นะครับ นี่คือพื้นใบนะครับสังเกตดูดีๆนะครับพี่น้องทุกท่าน นี่คือพื้นใบ เวลาเราเด็ด เวลาเราเด็ดปุ๊บ นี่นะครับ จะมียางเยิ้มออกมานิดนึงนะครับแต่ไม่เยอะนะครับไม่เหมือนเถาเอ็นอ่อนแต่ถ้าเป็นเถาเอ็นอ่อนเยอะนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่เป็นเถานะครับ นี่เป็นเถามีอยู่อีกข้างในใหญ่ครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายเถาข้างในให้ดูอีกนะครับ ผมไปถ่ายก่อน พี่น้องโอ้โห ผมต้องได้ลอดเข้าไปตรงนี้นะครับ พี่น้องครับโอ้โห นี่เลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ ตรงนี้ก็ใช่นะครับพี่น้องทุกท่าน นี่นะครับ นี่เป็นเถาใหญ่เลยนะครับ อย่างน้อยๆก็ไม่ต่ำกว่า5 ปีแล้วครับพี่น้องเผื่อจะได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ นี่เลยครับพี่น้อง นี่เด้อครับพี่น้อง ชาวอีสานนะครับ ผู้ฟังภาษาอีสานรู้เรื่องนะครับเป็นภาษาพื้นบ้านของบ้านผมเองนะครับ นี่เลยนะครับนี่นะครับ นี่ เป็นเถาใหญ่เลยนะครับ ผมว่า5 ปีไม่น่าจะอยู่นะครับ นี่ เพราะว่าไม่มีใครมาทำใช่หมดเลยนะครับนู่นข้างใน ดีเหมือนกันครับ เพราะว่าให้นกให้หนูให้พวกสัตว์ต่างๆมา อาศัยอยู่นะครับไปเจอกับพบกับ สรรพคุณกันเลยนะครับ ผมจะอ่านไปด้วยนะครับจะ พยายามทำกล้องให้นิ่งๆนะครับ เอานะครับสรรพคุณข้อที่1นะครับ เถานะครับเถาของ โมกเครือเครือไส้ตันนี่มีรส ฝาดเฟื่อนนะครับ อันนี้ใช้ภายนอกนะครับ ใช้ทาฝีนะครับ แก้พิษภายในนะครับ แก้เมื่อยนะครับ ได้นะครับ ใช้ภายนอกต้องเอาไปฝนนะครับไปฝนทานะครับไปฝนทานะครับ จะเป็นรากนะครับหรือเป็น เถาของเขาก็ดีนะครับ พี่น้องทุกท่าน ใช้ฝนนะครับ ฝนนี้เขาจะ ไม่ว่าสมุนไพรชนิดไหนก็ตามครับที่มีรสฝาดนะครับเขาจะช่วยสมานได้ดีมากๆนะครับ ใช้ทาฝีนะครับหัวฝีนะครับ แต่นะครับ แก้เมื่อยนะครับแก้เมื่อยแก้ผื่นคันนะครับ ให้เอาไปต้มนะครับพี่น้องทุกท่าน เอาไปต้มนะครับ วิธีการกินสมุนไพรเนี่ย อย่าไปกินเกินนะครับแล้วก็อย่าไปกินน้อยนะครับให้เอาพอดีกำมือของคนที่จะกินนะครับ มันจะได้ ไปทำงานในสังขารร่างกายของเราได้ balance นะครับ นะครับ โมกเครือนะครับถ้าเอาไปผสมนะครับผสมกับ มะตูมอ่อนนะครับเถาสิงโตนะครับและว่านมหากาฬนะครับ จะช่วยแก้เมื่อยนะครับแก้ผื่นคันนะครับ ได้อย่างดีมากนะครับสองนะครับ รากนะครับรากมีรสฝาดนะครับ ต้มดื่มนะครับบรรเทานะครับทางเดินปัสสาวะมันขุ่นมันขัดมันอะไรก็บรรเทาได้นะครับ ใครที่เป็นเกี่ยวกับไตนะครับโรคไตและตับนะครับรู้สึกว่าอาการไม่ดีนะครับไปพบแพทย์พบหมอมาแล้วก็หันมา อยากใช้สมุนไพรก็หาทางเลือกนะครับหลายครูบาอาจารย์หลายสำนักหลายสำนักมากนะครับสำนักสมุนไพรนะครับ บางทีเป็นชมรมวิสาหกิจก็มีบางทีเป็นแพทย์แผนไทยก็มีครับพี่น้อง ดูเอานะครับ นะครับ ใครที่เป็นเกี่ยวกับตับไตนะครับมันพิการมันทำงานไม่ปกตินะครับ แล้วยังช่วยบำรุงกำลังนะครับ ตอนหายไข้ใหม่ๆนะครับใครที่เป็นไข้ใหม่ๆไม่มีเรี่ยวแรงไม่มีกำลังใช้โมกเครือนะครับจะป้าเป็นรากหรือว่าเป็นเถาก็ดีนะครับไปต้มเลยนะครับ ต้มดื่มเลยนะครับ อยากให้เจริญอาหารนะครับกินข้าวกินปลาไม่อร่อยนะครับเหมือนคนแก่กินข้าวปากจืดปากจางก็บ่นกันไปหลายคนนะครับแต่มีหลายตำรับตำรามากนะครับผมยกมาคร่าวๆเฉยๆนะครับพี่น้อง หวังว่าพี่น้องคงเข้าใจนะครับ มันจะช่วย เจริญอาหารนี่เราต้องผสมกับแก่นลั่นทมนะครับ ไม่ใช่ครับพี่น้องกับประทานอภัย ให้เจริญอาหารนะครับเจริญอาหารก็ต้องต้มดื่มนะครับรากนะครับรากเถาก็ได้แต่ว่าใช้เป็นยาระบายนะครับผมพูดผิดนะครับพี่น้องโอ้โหความจำผมนะครับ กราบประทานอภัยนะครับความจำผมมันอยู่ใน สมองมากเลยครับเพราะว่ามันไม่ได้จดมานะครับส่วนมากจะจำเอานะครับ ถ้าพี่น้องอยากให้เป็นยาระบายนะครับเป็นยาระบายนี่เลยครับ ให้เอาแก่นลั่นทมนะครับกับเถาเนี่ยผสมกันนะครับต้มเลยนะครับ อย่างละเท่ากันนะครับกินสมุนไพรต้องใช้อย่างละเท่ากันไม่ต้องมากไม่ต้องเกินกว่ากันนะครับถ้าเกินก็เกินนิดๆนะครับ สามนะครับยอดนะครับ แก้ท้อง เสียได้นะครับยอดนะครับแก้ท้องเสียนะครับยอดมันจะมีรสมันรสฝาดมันอร่อยมากนะครับใบแกงอ่อมใส่ไก่ใส่อะไรนี่ ผมก็เคยกินอยู่นะครับ ใบนะครับใบใช้ทาหัวฝีได้นะครับเอาไปตำไปบดนะครับ ทาหัวฝีทาริดสีดวงทวารได้นะครับ ใบนะครับ ใบเอาไปทาฝีได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมไปถ่ายใบให้ดูอีกก่อน นี่นะครับ ใบเอาไปใช้ทาฝีหนองได้นะครับ เพราะว่าใครที่เป็นเกี่ยวกับริดสีดวงเอาไปตำเลยนะครับ ตำ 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 แล้วก็เอาไปทาตรงที่หัวริดสีดวงทวารมันจะฝ่อจะแห้งเข้านะครับ และมีหลายตำรา มีหลายทางเลือกมากนะครับ เอานะครับ ถ้าพี่น้องบางคนนะครับ ที่มาเป็นเพื่อนใหม่ของผมนะครับ หรือเพื่อนเก่าแต่เรียนรู้ตำรามาด้วยกัน เคยเรียนรู้สมุนไพรมานะครับ บางตัวไม่เข้าใจนะครับ บางตัวก็เข้าใจนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้อธิบายอย่างละเอียดมาก เพราะว่ามันต้องดูคนด้วยครับว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ ที่ว่าผมได้เคยจัดสมุนไพรให้เขานะครับ วันนี้เขาก็มาเอาอยู่นะครับ เป็นกระดูกทับเส้นนะครับ เอาไปบรรเทานะครับ เอานะครับพี่น้อง คลิปนี้ถ้าพี่น้องไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์มาเป็นเพื่อนผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสมุนไพรตามไปแจกที่บ้านคนละห่อละห่อนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ ผมขอรับผิดชอบไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ บ่ให้ผู้ใดมายากนำเนาะครับ พี่น้อง เจ้าของเป็นผู้ถ่ายเนาะครับ ช่องของเจ้าของนะครับ มันผิดพลาดไปผมก็กราบประทานอภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ย เอานะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ การกินนะครับ ผมสิบอกทุกคลิปนะครับ การกินการใช้สมุนไพรนะครับ ให้ฮู้นะ บอกถามผู้ฮู้นะครับ ว่าสมุนไพรนี่มีฤทธิ์ฮ้อนบ่ ต้นไม้ชนิดนี้นะครับ มีฤทธิ์เย็นบ่ หรือว่ามีฤทธิ์ฮ้อนเย็นนะครับ ถืกกันกับคนธาตุลมมาก ธาตุไฟต่ำ ธาตุดิน ธาตุน้ำนะครับ บ่เสมอกันนะครับ กะถามผู้ฮู้ก่อนเด้อครับเด้อ จั่งใช้จั่งกินนะครับ มีหลายครูบาอาจารย์ ขอความเคารพทุกท่านที่ได้เผยแผ่มานำกันนี่แหละครับ ผมให้ความเคารพทุกท่านนะครับ ที่ทำช่องเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับ แต่ว่าต้องฮู้จริงนะครับ เคยจัดยาให้คนจริงนะครับ จั่งบอกต่อกันไปนะครับ เอา คลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พี่สาวพี่ชาย น้องนุ่งสู่ผู้สู่คนก็ได้ที่มารับเบิ่งชมคลิปผมครับ คลิปนี้กราบสวัสดีครับ